สวัสดีครับผมช็อกโก้จาก ChocoBoy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin Serve Global นะครับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเนาะอัปเดตโลกเวลโลกนะครับตอนนี้เราก็จะเลเวลโลกอยู่ที่ 90 นะครับปลดล็อกเลเวลเซิร์ฟเวอร์เป็น 95 เราก็จะตันที่เลเวล 98 นะครับ อัปเดตครั้งถัดไปนี่ก็โอ้2 เดือนเต็มนะครับ เจอกันอีกทีคือเดือน 10 เลยที่จะแบบที่เราจะเวล103นะ เอาล่ะก็ อ๋อเยอะเลย อีกนาน 2 เดือนก็น่าจะนานเหนื่อยเล่นกันเหนื่อยเลยหรืออาจจะเบื่อกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเข้าคอนเทนต์กันก่อนนะครับ คอนเทนต์ของเราเนี่ยก็จะเป็น อัปเดตที่เข้ามาใหม่ภายในวันนี้เลยก็คือจะเป็นตัวน้อง ที่เป็นตัวหลักนะ เป็นน้องกระต่ายเนาะเขาเรียกว่าน้องกระต่ายคือจะเป็นสัตว์แดงตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน้า summon ก่อนละกันนะจะได้เห็นภาพนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บอันนี้ เขาบอกเลยว่าเขาแจกให้ผม 27 ใบนะ โดยได้มาจากอะไรเขาจะแจ้งเราเลยเนี่ยได้มาจากสัตว์เลี้ยง 10 ใบได้มาจากอนาตาชาใช่ไหม จำนวน 10 ชิ้นได้อนาตาชาขั้น 1 ได้ 10 ชิ้นโกสมุไรขั้น 0 ได้ 4 ชิ้น แล้วก็ เป็น น้องนีของผมนี่คือด้วงนะ ได้มา 2 ชิ้น แล้วก็ได้ อ๋อไม่ใช่สิด้วงได้ด้วงถึงขั้น 3 ได้ 10 ชิ้น ซามูไรขั้น 0 ได้ 2 ชิ้น แล้วก็ วอคิรี่ ขั้น 1 ได้ 4 ชิ้น แล้วก็เป็นตัว ดูเนลขั้น 3 1 ได้ 10 ชิ้นนะ โอเค ก็ได้ทั้งหมดรวม 27 ชิ้นนะครับ 27 ใบนะ 27 ใบ summon นะครับ ก็ โอเค ก็ ถือว่าให้มาเยอะอยู่นะ ก็กดรับไปไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าอัญเชิญก่อน ทีนี้เราจะมี Limited Time Summon ขึ้นมา ไอตัวเนี้ยก็เหมือนกับตัววัวแหละครับ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า หมายถึงว่าวิธีการ summon นะเหมือนกันนะครับ ก็คือเรามันจะมาแค่ช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวนะอันอย่างเงี้ยเขามาประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็คือหมดประมาณเดือนหน้าวันที่ 20 นะครับ ก็การันตีที่ 120 roll เหมือนกัน ก็คือได้ระดับสัตว์เลี้ยง S แน่นอน แต่ว่านะครับ แต่ว่ามันไม่การันตีว่าจะได้ตัวน้องกระต่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอกาสได้ 1%เท่ากันเหมือนกันนะ เท่ากันเหมือนเดิม แต่ว่าโอกาสที่จะได้น้องกระต่ายเนี่ย มันจะมีแค่ 60%จาก 100%หมายความว่าอะไร หมายความว่า คิดกันแบบง่ายๆ 10 ตัวจะมีโอกาสได้น้องกระต่าย 6 ตัว แล้วก็ได้ตัวอื่นๆ 4 ตัว อันนี้คือดวงแบบปกตินะครับ ซึ่งถ้าเราดวงแย่บอกเลยว่าเรามีโอกาสที่จะได้น้องกระต่ายน้อยกว่านั้นอีกก็ เหนื่อย ใครที่อยากทำ tier 3เนี่ย น้องกระต่ายเนี่ยก็คือต้องใช้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับต้องคำนวณกันดีๆเนาะแมวอาจจะไม่พอเลย เพราะว่าถ้าไม่ใช่สายสุลต่านเนี่ยบอกเลยว่าทำ tier 3ก็เหนื่อยแล้วนะครับ 7 ตัวนะ โอเค ทีเรามาดูกัน ตรงนี้จะมี pet gift นะครับ ก็คือ ถ้าเราสุ่มไปแล้วเราอาจจะได้สัตว์ขั้นอื่นมาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเขาก็จะเหมือนให้รางวัลปลอบใจมาอันนี้แหละก็จะแบบเนี้ยถ้าเป็นกวางขั้น3ได้ขอโทษครับกวางขั้น4ได้3ใบหลอดขั้น4ได้3ใบก็จะได้เพิ่มอีก3ใบอะไรเงี้ย ไปหลอดผมไม่มีเนาะผมก็เลยไม่ได้เลยโกซามูไรถ้าขั้น1ได้เพิ่ม2ใบอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็น quest เล็กๆให้เราทำกรณีที่เรามีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับใครที่ทำสัตว์เลี้ยงไว้เยอะๆก็จะได้ตั๋วตรงนี้เยอะหน่อยอย่างผมดูช่องจุงโกะมาก็เห็นเขาได้40กว่าใบเลยก็เขาน่าจะสัตว์เลี้ยง tier เยอะหน่อยเลยได้เยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตอื่นๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูกระต่ายเนาะอย่างแรกเลย ตัว summon นะครับตัวที่สุ่มสัตว์แดงนะครับก็จะมีขายในแบบเพชรด้วยซึ่งผมคิดว่า น่าจะรีไหมรายอาทิตย์หรือเปล่า อ๋อไม่รีเขาขายแค่27วันผมดูผิดภายใน27วันนี้ก็คือเราจะซื้อได้30ใบก็คือ 3,000 เพชรผมก็ซื้อเลยอันนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับเราจะได้สุ่มฟรีทั้งหมด30ครั้งขั้นต่ำนะครับสำหรับสายฟรีนะยังไม่รวมตัวแถมนะครับก็คือเราซื้อเราสายฟรีเราใช้เพชรซื้อได้เลย30ใบ30ใบนะครับแล้วก็มีลดราคา 50% 20 ใบแล้วก็ลดราคา 30% 100 ใบก็ตรงนี้จะเท่ากับ1การันตีนะครับก็ใครที่มีงบพอมีงบหน่อยอาจจะมีงบไม่เยอะมากมีงบแบบนิดๆหน่อยก็อาจจะพอที่จะได้การันตีบ้างจากการซื้อตรงนี้30 ใบจากตัวที่เขาแจกมาที่เรามีสัตว์แดงนะครับแล้วก็ อาจจะซื้อเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงก็อาจจะได้การันตีแล้วแต่ใครที่เล่นตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับแล้วมีแต้มเหลือเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึง อย่างผมมีแต้มเหลือ44เหรียญผมสามารถสะสมจนครบแล้วมาแลกน้อง กระต่ายตรงนี้ได้เลยก็จะได้1ตัวเลยก็ถือว่าเอื้อสายฟรีในระดับหนึ่งเลยนะก็มีโอกาสที่จะได้สูงถ้ากรณีที่รอบที่แล้วเราเก็บ เหรียญในตรงนี้ไว้แลกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตอื่นๆก่อนนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น ตัวหน้านี้ก็จะเป็นในตัวสัตว์แดงที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วอีกอันนึงที่ผม เห็นแวบๆก็คือตัวแพ็ค95น่าจะยังไม่เข้าเพราะว่าผมยังไม่95นะครับมีตัวนี้ Diamond Shop นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยไอตัวโอริอีลูทั้งหลายแหล่นะครับเราจะซื้อได้แค่20ก้อนต่ออาทิตย์เนาะแต่รอบเนี้ยเขาจะรี เป็น25เป็น40ก้อนต่ออาทิตย์เห็นไหมตรงนี้เป็น40ตรงนี้25เพราะผมซื้อไปแล้วตรงนี้40ตรงนี้25ก็คือเราจะซื้อได้มากขึ้นเพื่อให้เราได้ตีบวกได้มากขึ้นสายฟรีก็มีโอกาสที่จะบวก15ได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปใช้ แมวซื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตหลักๆที่เข้ามาเลยภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว Festival Event ก็คือตัว โปรโมชั่นแล้วกันเรียกว่าโปรโมชั่นนะของ รอบนี้กันนะครับของอีเวนต์นี้นะก็จะมีโปรโมชั่นLimited Time Pet Trial นะครับอันนี้ก็คือ ให้เราเล่นถ้าผมจะไม่ผิดนะก็ให้เราเข้าไปเล่นผ่านด่านแล้วก็จะได้ตั๋วสุ่มสัตว์ฟรีแบบนี้ครับเราเล่นตามด่านไปเรื่อยๆคือเหมือนให้เราลองเล่นน้องกวางเลยแหละเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยนะ แล้วเราก็จะได้ของด้านล่างผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากเหมือนแค่ให้เข้าไป test ตัวกวางเอ้ยขอโทษครับตัวกระต่ายเฉยๆว่า น้องเก่งไหมไม่เก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เห็นไหมน้องก็จะ buff ให้ skill น้องเป็นโล่ อะไรอย่างนี้เห็นไหมพอเล่นเสร็จก็ได้แล้ว1ใบเราก็เนี่ยทำ quest อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบ tier 10อะครับ เห็นไหมมันจะมีทั้งหมดเนี่ย tier 0 tier 3 tier 5 tier 8แล้วก็ tier 10นะครับขอโทษครับผมขอแซงนิดนึงพอดีผมลืมว่าผมควรจะต้องอธิบายก่อนว่าน้องกระต่ายเนี่ยมันดี อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill น้องกันก่อนนะครับซึ่ง คนที่ไม่ได้เป็นสาย DPS นะครับผมคิดว่าปลด tier 0แค่นั้นพอแล้วครับอย่างเช่นพระหรืออะไรก็แล้วแต่พอแล้วไม่ต้องไปทำน้องเยอะเพราะว่ามันคุมงบยากครับถ้าเราดวงดีเราอาจจะใช้คำว่าไงถ้าเราดวงดีเราอาจจะได้น้องมาในราคาที่ไม่ได้แพงแต่ว่าถ้าเราดวงไม่ดีเราจะได้น้องมาในราคาที่มันแพงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ถ้า ไม่ได้เป็นตัว DPS ทำไมผมถึงบอกว่าปลด tier 0ก็พอเพราะว่า เราเอาหลักๆก็คือน้องเนี่ยจะสร้างเกราะเท่ากับ 900% MATK ของน้องนะ แล้วก็บวกกับ Max HP 40% ของตัวละครเรา อันนี้คือ tier 0นะครับถ้าอย่างเป็นเช่นเป็น Paladin หรือเป็นพระที่มี เขาเรียกว่ามีเลือดเยอะก็ไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้เกราะเราหนามากนะครับแล้วก็เกราะเนี่ยจะคงอยู่10วิแล้วก็จะระเบิด แต่ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่าเมื่อดูดซับถึงความเสียหายถึง ตัวมันแตกแล้วมันจะหยุดความเสียหายได้สูงสุด 500% อันนี้ผมยังไม่ชัวร์เนาะว่าเขาหมายความว่ายังไงนะอาจจะต้องไป test ก่อนนิดนึงผมคิดว่ามันน่าจะรับ damage ได้เท่ากับ ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรง900 MATK ของสัตว์เลี้ยงบวกกับ40 max เลือดของเราส่วนไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้นะครับว่ามันยังไงนะ ส่วนทีเด็ดของตัวน้องเลยคือขั้น3นะครับก็คือ เมื่อ ต้องบอกว่าคนที่เป็น DPS ที่ผมบอกว่าควรจะมาขั้น3เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเมื่อเราได้เกราะนะครับไอ้เกราะตรงนี้มันจะทำให้เราบวก MATK 30% ของน้องนะของน้องเอามาเป็น MATK เป็น PATK กับ MATK ให้เรา 30% หมายความว่าสมมุติเราทำน้องเนี่ยได้ MATK 5,000 ละกันโดยประมาณ 5,000 นะครับ น้องเนี่ยก็จะบวกAttack กับ M Attack ให้เราเนี่ย 1,500 เลย แล้วเพิ่ม P Damage Bonus กับ M Damage Bonus อีก 5% 24 วิหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ตลอดเวลาเลยเห็นไหมฮะเพราะว่าในตลอดเวลาเราจะได้ buff เนี่ย 24 วิก็คือหมดแล้วเดี๋ยวน้องก็ buff ต่อหมดแล้วเดี๋ยวน้องก็ buff ต่อซึ่งบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้แหละที่จะทำให้เราแบบ เก่งแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่งไอ้ตรงนี้บอกเลยว่าโกงมากครับโกงแบบโกงจริงๆต่อมาขั้นที่ 5 นะครับ Celestial Protection ดูดซับความเสียหายได้เท่ากับ 1,800 MATK ก็คือมากกว่า tier 0 1เท่านะเห็นไหมจาก 900 มาเป็น 1,800 นะครับ ส่วน max เลือดนะครับก็คือบวก 40%ของเจ้าของเหมือนเดิม แล้วก็เมื่อเกราะระเบิดนะครับจะลดความเสียหายลงต่อเนื่อง 2 วิหมายความว่าถ้าเกราะมันแตกนะครับเราจะโดน damage เบาลงไปอีก 60% 2 วินาที เมื่อขั้น 8 นะครับ เมื่อแตกแล้วเราจะทำให้ Endure ก็คือเหมือนการ์ดเหมือน Endure ของ Knight หรือเหมือนการ์ดเอ็ดก้า5วินะครับแล้วทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 30%ก็คือ Paladin นี่น่าจะวิ่งกันกระฉูดเลย และเมื่อปลดล็อกขั้น 10 นะครับ ดูดความเสียหายเท่ากับ 3,000 MATK นี่ถือโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยนะ 3,000 MATK ของน้อง ตีถ้า กลมๆ ถ้าแบบ MATK สัก 10,000อาจจะดุก็คือป้องกันความเสียหายได้ 30,000เลยนะ 3,000%ผมคิดว่าน่าจะ 3 เท่านะครับ แล้วก็ หรือเปล่า 3 เท่าแหละ แล้วก็ 40%ของ Max HP อีก ผมไม่แน่ใจว่า 3,000% 3,000% น่าจะ 30 เท่านะ โอเคผมพูดผิด 30 เท่าของ MATK ถ้า MATK 10,000คือกันไปอีก 300,000เลยนะ ถ้าไม่ผิดนะ แล้วกันอีก 40%ของ max เลือดนี่คือแทบจะไม่มีวันตายเลยนะสำหรับ Paladin ที่แบบว่าโหดๆอ่ะ และยังไม่พอนะครับ เมื่อมันเกิดเมื่อเป็นขั้น 10เนี่ยแล้วมันมี shield เนี่ยมีเกราะเนี่ยทำให้เกราะของเราเนี่ยกลายเป็นธาตุ Holy คือ Holy คืออะไร Holy คือลด damage ทุกธาตุลง 25%นะครับ ซึ่งแบบบอกเลยว่าโคตรโคตรโหด และเมื่อเกราะแตกจะลดความเสียหายลง 95%ต่อเนื่อง 3 วิ เอาแค่ให้เกราะระเบิดก็ยากแล้วนะครับ และนี่คืออีก มีลดความเสียหายอีก9 95% 3 วิบอกเลยว่า <laughs> มีหน้าหละที่เขาบอกว่าโกงมาก แต่ก็นั่นแหละครับ มันทำยากก็คงต้องให้แต่สายสุลต่านเขาทำส่วนตัวเพชรอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนิดนึงนะ ว่ามีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งมันจะมี เดี๋ยวนะครับ มันจะมีผมดูตรงนี้ก็ได้น่าจะมี มันจะมีน้อง ปีเซียนะครับ ก็คือนี่ skill ก็ พ่นเหรียญ แล้วก็โยยุก็น่าจะประมาณ provoke นะสำหรับคนแบบคล้ายๆ น่าจะเหมือนหมากามอะครับ น่าจะมีเป็น provoke แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ น้อง คิรินโอเค คิรินน่าจะเป็นสายโจมตีเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวลองดูดู skill ก็ไม่มีอะไรเนาะธรรมดาธรรมดาโจมตีแต่ละครั้งเพิ่ม attack speed 20%ต่อเนื่อง 3 วิเกิดทับซ้อนได้สูงสุดไม่เกิน 5 ครั้งก็ attack speed บวก 100%นะครับ แล้วก็มีปลดล็อกขั้น 5 ก็เพิ่ม attack speed จาก 20 เป็น 25 แล้วก็การโจมตีทั่วไปของคิริน จะมี MATK ต่อไฟ damage ติดไปด้วย 40% ก็คือ เอา MATK 40% มาเป็นไฟ damage นะครับ ส่วนขั้น 10 ก็จาก 25 ก็เป็น 30 เนาะ แล้วก็การโจมตีก็จะเปลี่ยนจาก 40% ที่เป็นไฟก็เป็น 80% แทนนะครับ ก็เป็นสายโจมตีเนาะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครใช้ ก็ช่างมัน ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ก็น่าจะ เปิดข้ามมาเปิดเอาปลดล็อกแค่นั้นแหละ ไม่น่าจะได้ใช้อะไร โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัวอีเวนต์กันต่อเนาะ โอเคครับ ทีเนี้ยเราก็ลองเล่นไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ผมเล่นขั้น0ไปแล้ว เดี๋ยวผมมาเล่นขั้น3ต่อ อ่ะพอเล่นไปเสร็จแล้วเรารับแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาขั้น3นะ เราก็ไปลอง เหมือนเดิมวิธีเล่น เขาน่าจะให้เราลองดูว่าเรา ได้ buff แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างของผม MATK 8466 เดี๋ยวดูน้อง buff แป๊บหนึ่งว่าน้องจะ buff อะไรยังไงให้เรา แต่ว่าทำไมผมไม่เห็นสัตว์เลี้ยงวะหรือว่าต้องตีไปก่อน นี่น้องไม่ buff น้องไม่เห็น buff เลย846เมื่อกี้เป็น8966เห็นไหมครับ ก็ ขึ้นมาหน่อย หรือว่า หรือเป็นอ๋อเมื่อกี้ผมได้ buff จากอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเกาะขึ้นมาแล้ว แต่ว่า เห็นไหมครับCelestial Protection บวก M damage 5% P damage 5% แล้วก็บวก MATK 3 บวก P attack กับ M attack 30% ของน้อง แต่ว่าน้องน่าจะกาก แบบอาจจะยังไม่ได้อัพ tier ไม่ได้ใส่ของไม่ได้อะไรเลย ก็เลยแบบมันเลยดูเหมือนบวกเนาะมันเลยดูเหมือนบวกแทบไม่เห็นเลย8466มาเป็น8474แต่ว่าถ้าเราทำของน้องขึ้นมาเยอะๆก็คิดว่าน่าจะ เห็นผลนะ แต่อันนี้มันเหมือนแบบ ไม่ได้ใส่ของไม่ได้ tier 0ไม่ได้อัพ stat เลย ก็น่าจะมันเลยดูออกดูห่วยไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นให้ครบเลยนะ ก็ถือว่ารอบนี้ผมว่าเขาแจกเยอะอยู่นะครับทำดีต้องเรียกว่าทำดี น่าจะ โดนด่าจากการที่ว่า หิวเงินมาเยอะ ก็เลยให้เรา ฟรีเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นขั้น5เนอะขั้น5ก็ ไม่มีอะไร มันแค่ ลดทอน damage เวลาเกาะมันระเบิด แต่ถ้าเกาะไม่ระเบิดมันก็ไม่เห็นนะครับ ขั้น8จะมี Endure แล้วก็ขั้น10จะเป็นเกาะ Holy นะครับ ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะสายฟรีก็ได้แบบ40ใบ40กว่าใบเลยอ่ะฟรีๆนะ เนี่ยให้เยอะอยู่ยังไม่รวมกิจกรรมเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกอีกนะครับแจกเยอะอยู่ เป็นอีเวนต์ทอยลูกเต๋าครับที่เราเคยเล่น กันมาก่อนหน้านี้แล้ว โอเคนี่ขั้น10แล้วเนาะน้องสวยเชียร์แล้วก็เกาะ เราก็จะมี เห็นไหมจะเขียนว่ามี status เป็น armor เป็นธาตุ holy เพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็นขั้น10เนาะ เดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเลยเนาะยังไม่ได้เล่นอะไรเลยแค่ทำกิจกรรมนิดหน่อยแล้วก็ เนี่ยได้มา65ใบแล้วอะก็เยอะอยู่นะไม่น้อยนะครับได้เยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับก็อันนี้ก็จบแล้วเนาะไม่มีอะไรมากแล้วเป็นแค่เล่นตัวน้องกระต่ายนิดๆหน่อยๆโอเคเรามาดู bundle กันดีกว่าก็คือแพ็คเนาะแพ็คที่ สุ่มสัตว์แดง ก็คือจะเป็นแพ็คสุ่มสัตว์แดงแบบทุกอันเลยแต่ว่าทีเด็ดผมว่ามันอยู่ที่อันสุดท้ายนี่เลยครับก็คือ นี่ฮะเฟืองแดงนี่เองนะครับเพราะว่าเราจะรู้กันว่าเฟืองแดงเนี่ยมันหายากมากแต่ว่าอันเนี้ยเขา ให้เรามา50ใบเอาจริงๆ50ใบเนี่ยก็คือคุ้มแล้วนะเพราะว่าอันนี้มันประมาณ 3,500 เนาะ50ใบอันนี้ตีไป 5,000 แมวก็คุ้มแล้วนะ ให้เฟืองแดงมาอีก2อันนี้โคตรโคตรทีเด็ดเลยแล้วก็ ให้เลือก rune มาอีก1อันเลือก rune ส้มเลยนะครับไม่ใช่ rune ม่วงนะแล้วก็เลือก rune ม่วงอีกอันหนึ่งอย่างละอันเลยอันนี้ผมว่าคุ้มแบบคุ้มจริงๆอ่ะ ซื้อได้คือใครไม่มีเฟืองแดงก็คือซื้ออันนี้เลยแต่แบบจะหาสัตว์เลี้ยงด้วยก็อันนี้คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับการเติมเงินรอบนี้นะสำหรับผมนะ3แพ็คประมาณ 10,000 ได้มา150ใบกับเฟืองแดง6อัน ก็ถือว่าดีแต่ถ้าใครงบน้อยก็ผมอยากให้เล็งไอ้ตัวนี้ไว้มากกว่าตัวด้านหน้านะครับ330 บาทโดย350 บาทโดยประมาณกลมๆก็ได้สุ่มสัตว์5ใบสุ่มการ์ด3ใบแล้วก็นี่ rune เลือก rune ม่วง2อัน เจ๋งเลยก็ผมว่ารอบนี้คุ้มทุกอันนะครับกดได้เลย ถ้าใครแบบว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินและต้องการจะสุ่มหา ขั้น3อยู่แล้วผมว่าตรงนี้ควรเหมา หมดเลยนะครับอย่างน้อยก็ สักหนึ่งรอบอ่ะอันนี้และอีกอย่างหนึ่งอันนี้มันรีนทุกๆวันจันทร์ตอนตี 5หมายความว่าเราจะได้ซื้อแพ็คพวกนี้ทั้งหมด3รอบนะครับเพราะว่ามันหมดวันที่9เดือน7ก็อีกประมาณ14วัน10 10กว่า14วันแต่ว่ามันจะตอนนี้ของเราวันพุธเนาะมันก็จะหมดอีกทีประมาณวันพุธหน้าวันพุธขอโทษครับวันพุธอีกถัดไปอีกพุธหนึ่งอะครับ มันก็เลยทำให้เราซื้อได้ประมาณ3รอบก็ถือว่าให้เราซื้อได้เยอะอยู่โอเคแต่ตรงนี้ผมข้ามไปเลยนะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะดูกันได้อยู่แล้วแหละผมแค่ มาลองแนะนำดูว่าอันไหนที่ผมคิดว่าคุ้มอันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วเฟืองแดงคิดว่าคนน่าจะซื้อเยอะสุดด้วย โอเคเดี๋ยวมาดู bundle นั้นต่อไปนะครับเป็น Blaze Bunny Bundle นะครับไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองดูกันแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ที่สุ่มสัตว์50ใบนะครับ ต่อ 29.99 น่าจะซื้อได้ครั้งเดียวอันนี้น่าจะ ต้องโดนแน่นอนครับเพราะว่าราคาไม่แรงน่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวด้วย มีอะไรครับหมดแล้ว มี Bowling Go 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 โอเค Bowling Go Go ก็ เห็นไหมครับว่าเป็นภารกิจทอยลูกเต๋า เหมือนเดิม ถ้ามอนเคลียร์ quest daily blah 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 เราก็จะได้ลูกเต๋ามาสุ่มเนาะเดี๋ยวผมลองทำ daily ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวกด skip skip ไปเลย โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันโอเค Bowling Go Go เราก็มารับเห็นไหมอันนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนที่เคยเล่นเลยแบบปกติส่งของขวัญให้เพื่อนก็ ไม่มีอะไรมากส่งไปส่งให้ <laughs> ส่งอะไรไปก็ได้send gift เอาเทียนไป <laughs> ก็เหมือนเดิมกิจกรรมเล่นง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรก็เนี่ยแล้วก็Demon Treasure รายวันก็เราก็ทอยครบตามจำนวนรอบเราก็จะได้อย่างเงี้ยรอบแรกเราก็ได้ตัวสุ่มสัตว์แดง1อันนะครับ เวลาเดินผ่านในเหรียญพวกนี้ก็เราก็เอาเหรียญพวกนี้ไปสามารถแลกได้ใน Event Shop นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะบั๊กนะเพราะว่าเราผมยังไม่ได้แลกเลยผมเพิ่งเข้ามาอันนี้น่าจะบั๊กอยู่โอเคเดี๋ยวน่าจะต้องรอเขาแก้แล้วเราก็เอาเหรียญพวกนี้มาแลกของได้ก็มีแลกกันแตกได้20ครั้ง แลก หินตีบวกมีไหมไม่มี มีนี่โอริอิลูอย่างละ30ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะอยากแลกอะไรก็แลกได้เลยตามที่แบบเพื่อนๆขาดผมว่านี่ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับผมชอบนะมันฟรีแล้วมันก็แจกเยอะด้วย เดี๋ยวเรามาดูรอบกันก่อนเห็นไหมว่ารอบแรกเขาให้สัตว์แดง1ใบ รอบ5อีก1ใบเนี่ยได้เรื่อยๆเลยได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้ชุดนะชุดอะไรเนี่ยชุดนักมวยเหรอ ก็ตลก ตลกอะตลกจัดเลยก็ตามนั้นแหละของฟรีไปซีเรียส โอเคได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบโอ้ตรงนี้ให้อีก10ใบ รวมๆแล้วนี่ผมยังไม่ได้เติมเลยนะผมคิดว่าเนี่ยผมได้มา75ใบแล้วอะ ก็เยอะนะเยอะถือว่าเยอะเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามีอะไรอัปเดตนอกเหนือจากตรงนี้บ้างนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัว ตัวนี้ Metal Shop Accessory 95 น่าจะมาแล้วอ๋อแต่ผมยังไม่ 95 เนาะถ้าผม 95 แล้วมันน่าจะขึ้นมาตอนนี้ผมยัง 94 อยู่ก็ น่าจะยังไม่ขึ้นโดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ผมเห็น spoil มานิดนึงก็คือมันจะมีแพ็ค95 ตอนเลเวล 95 เด้งขึ้นมาอีกอันนึงแต่ว่าผมยังไม่ 95 เนอะมันก็เลยยังไม่เด้งมามันเป็นแพ็ค ลูกแก้วสีฟ้าแพ็คไอ้ Nightmare Temple อะครับซึ่งถ้าใครมีงบผมก็อยากจะแนะนำว่าซื้อเลยนะครับอย่าไปซีเรียส <laughs> เพราะว่าไอเม็ดฟ้ามันหายากแล้วเดี๋ยวมันจะลงดัน Nightmare Temple ระดับ Nightmare ช้ากว่าคนอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบก็จัดเลยอย่าไปซีเรียสโอเคอันนี้ผมมี65ใบเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมแหละต้องเติมเนาะเติมก่อนนี่อันนี้ก่อนเลย 1,000 บาทโดยประมาณได้50ใบก็คุ้มอยู่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ 1,030 บาท ขอน้องกระต่ายแบบโลแรกแบบอย่าหลุดนะอย่าหลุดโลอ่ะแบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรอย่าหลุดโลครับขอให้ได้แบบว่าเปิดมาแล้วเป็นน้องกระต่ายเพราะว่า ดูสตรีมเมอร์หลายๆท่านมาแล้ว <laughs> ใจไม่ค่อยดีเลย <laughs> ใจไม่ค่อยดีเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสัตว์กันสุ่มสัตว์กันเลยนะครับรอบแรกนะ ผมคิดว่าผมอยากได้ tier 3นะแต่ว่ามันมีเวลา1เดือนเนาะก็ เดี๋ยวผมเติมแมวรายวันเอาแล้วก็เอาแมวรายวันนะครับซื้อพวกไอเนี่ยไปเรื่อยๆหรือซื้อไปเรื่อยๆจนครบอะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้อย่างต่ำก็น่าจะได้อีกประมาณ2การันตีอย่างน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าหลังจากนั้นแล้วผมได้กระต่ายสัก tier อะไรถ้าได้สัก tier 2หรือ tier 1ครึ่งอะ tier 1แล้วได้อีกตัวหนึ่งอาจจะมีลุ้นว่าอาจจะเติมเพิ่มเพื่อไปเอา tier 3นะครับแต่ว่าถ้ามันหลุด rate ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมก็คงข้ามแหละเพราะว่ามัน กลัวว่ามันจะเป็นดวงเกลือครับโอเคก็ มี115ใบขาด5ใบเนี่ยผมซื้อ5ใบเลยแล้วกันจะได้เป็น120นะครับ โอเค มา ไปสุ่มกันเลยนี่เอาเลิกเอาชัยไปก่อนทีหนึ่งโอเค สุ่มทีละ5ไปเลยเนาะก็ ไม่ต้องรอช้า ต่อ ขอก่อนการันตีได้ไหมแบบว่าให้ชื่นใจหน่อย ทำไมรู้สึกมันหมดเร็วจัง โอ้ย มาแล้วตัวแรกเป็นน้องปีเสีย โอ้ยก็แค่แบบรอบแรกก็การันตีแล้วอะ <laughs> โอ้ย การันตี 100% แล้วอย่างนี้20 โลสุดท้าย เอาละครั้งสุดท้าย วิ่งมานะเป็นวิ่งมาจากไกลๆวิ่งมาโอ้ย โอ้ยเกลือ เนี่ยผมกลัวมากเลยว่ามันจะออกอย่างเงี้ยเพราะว่า มันไม่ได้ 100% อ่ะพอมันไม่ 100% แล้วมันแบบ กำหมัดอ่ะสำหรับผมอ่ะโอ้ เสียใจ เฮ้ยก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วก็เดี๋ยวรอ 95เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะตอนนี้ผม 94 อยู่เดี๋ยวไปหาที่เวลก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย